อ่ะสวัสดีครับอยู่ Mobile Legends นะครับอยู่กับ Helcurt นะครับราศีพิจิกนะครับ แม่ หน้าพี่เขานี่อย่างเหี้ยมเลยนะครับก็เป็น skin ที่สวยมาก skin หนึ่งนะครับสำหรับ Helcurt นะครับพี่ชอบตรงหางกับใบมีดเขามากครับเป็นแบบสีมันมุ้งมิ้งมากเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปเลือก item ที่เราจะเล่นก่อนโอ้เสียงเพลงหายไม่ชอบเลย พักนี้ bug บ่อยนะ emblem นะครับพี่จะใช้เป็นวิ่งเร็วนะครับแล้วก็ฆ่าได้เงินนะครับส่วน item นะครับพี่จะใช้เป็นมีดฟาร์มรองเท้าเทวดานะครับแล้วก็ใบมีดแห่งความสิ้นหวังนะครับเสียงแห่งสายลมนะครับแล้วพี่ใช้นักล่าโจมตีนะนักล่าโจมตีเนี่ยมีเจาะเกราะ15 damage 80ลด cooldown 10นะครับแต่ที่สำคัญก็คือ แกมีการเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ 30% 3 วินะครับเมื่อตีครบ5ครั้งนะครับ ส่วนอันนี้นะครับก็รู้กันอยู่แล้วนะสงครามไร้สิ้นสุดนะครับ item ยอดฮิตนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันให้ดูดีกว่านะครับสำหรับ Helcurt นะครับ ไป จะลุ่งหรือจะเละเดี๋ยวรู้กันนะครับก็อย่าลืมนะครับเติมเงินผ่านเว็บ codashop นะครับง่ายสะดวกปลอดภัยนะครับเพียงแค่ใส่นะครับเลข ID กับเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็เลือกช่องทางการเติมเงินนะครับคือเลือกจำนวนก่อนว่าเราอยากเติมเท่าไหร่นะแล้วก็เลือกช่องทางการเติมเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคารนะครับ เบอร์โทรศัพท์True Money Wallet นะครับหรือจะเป็นบัตร Visa Mastercard นะครับ แล้วก็ Rabbit Line Pay ส่วนน้องๆฝั่งลาวเนี่ยก็มีของลาวเทเลคมนะครับแล้วก็ ของ อะไรอีกลาวเทเลคมอันนึง พี่นึกไม่ออก Unitel นะครับแล้วก็ Visa Mastercard ได้เหมือนกัน โอ้ดูฝั่งเรานักฆ่า2ตัวแล้วฟันนีเนี่ยแย่ง buff กับเราแน่ๆครับ บ้าบอคอแตก แล้วนี่เราอุตส่าห์เลือกก่อนนะแล้วมีไลลามาอีกตัวด้วยบันเทิงรอบเนี้ย <laughs> ตูดฉันวิบวับวิบวับวิบวับ จะได้เกิดไหมเนี่ย <laughs> โอ้โหดูฮีโร่ฝั่งตรงข้าม อีหยังวะ <laughs> ฝั่งตรงข้ามนะครับบาดังยูโดลาครับฮายาบุสะฟังโก้กูซิออนครับจับยากทั้งนั้นเลยครับฝั่งเรา Helcurt ทามัสแฟนนีไลลาคูฟ่าครับ อีกอย่างเนี่ยมีแฟนนีด้วยนะ แย่ง buff กันอุตลุดแหละ จะแย่ง buff มันเราอุตส่าห์เลือกมาก่อนจะได้ไม่มีคนมาทับกัน <laughs> จะแย่ง buff มันให้หมดไอ้พวกนี้นี่ ฉันจะเกเร เราเข้าเกมแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ฝั่งตรงข้ามโหลดช้าจัง เหลือฟังโก้ครับ ยังอีก <laughs> ยังไม่โหลดอีก ฮัลโหลฮัลโหล นายไม่อยากเล่นแทงใช่ไหมล่ะ <laughs> นายไม่อยากเล่นแทงใช่ไหมล่ะเนี่ยนายไม่โหลดเลยอ่ะโอ้51โอ้น้ำตาจะไหลกูต้องมานั่งลุ้นกับมึงโหลดเน็ตเนี่ยนะ ยังอีกโอ้โห นี่เน็ตจริงเหรอเนี่ย <laughs> โอ้โห
Welcome to Mobile Legends!
คือพี่ว่าเขาพับหน้าจอแน่เลยครับบางคนชอบพับ
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
หน้าจอออก ไปเวลาเข้าเกมครับมันก็เลยจะเป็นแบบนี้ครับ
Smash them! All
โดนกูลาดบัฟแน่ฟันนี
back
ไม่รวมกับมึงหรอก <laughs> ไปข้างล่างก็ได้ ฟังโก้ครับ พี่ไม่ตีเขาละพี่จะ เคลียร์ เหมือนกูซิออนจะตีอยู่ครับ
Launch attack!
มาดิมาดิอยากได้ก็มาดิ อยากได้ก็มาดิอยากได้ก็มาดิ อยากได้ก็มาดิครับ เอ้าเจอตัว อุ้ย สวยดิเอ้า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 ก็มาดิครับมาดิครับโอ้โหเรียบร้อยเลยอะ ฝืนจัดจัด <laughs> ฝืนจัดจัด นี่ได้บัฟมาแล้วก็สังเวยเลยนะ
Has been slain. An enemy has been slain.
ก็บอกแล้วว่าไม่ไหวอย่าฝืน <laughs> ไม่ไหวอย่าฝืน Helcurt นะครับมัน damage ต้นมันไม่เยอะนะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่เยอะดิมันเยอะนะครับแต่ตัวมันบาง เนี่ยไอ้ damage ต้นไม่เยอะหมายถึงเนี่ยตี buff เนี่ยดูดิตีคนเดียวโคตรเหงาเลย
An ally has been slain.
3 skill อะครับ อย่างน้อยๆเราเลเวล4แล้ว พี่ว่าได้ยินเสียงฟังโก้อยู่แถวๆเนี้ย
An enemy has been slain.
นั่นไง อยู่กูซิออนจริงด้วยครับ โหไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่เอากลัว ไม่ใช่กลัวอย่างนั้นนะคือเรายังไม่มีด้วย
Killing spree!
สวกเข้าไปดิสวก ไม่เป็นไรครับไล่เขาไปได้ยังดีครับ เราจะได้เอา buff ได้
Turtle resurrecting soon.
จะได้ไปเอา buff กูซิออนครับ เพื่อนเรารอแล้วกูซิออนมาแล้วด้วย กูซิออนก็ไม่กล้าเข้านะแกโดนไปเมื่อกี้ <laughs> แกรู้แล้วนะแกไม่กล้าเข้าด้านล่างบาดังครับ
Your team destroyed a
ไปช่วยไลลาหน่อยไลลาโดนอีกแล้วเนี่ยไลลาโดนกดยับยับเลย แม่งเสี่ยงมากเลยอะ ไม่อยากเล่นกับกูซิออนเท่าไหร่ <laughs> ไม่อยากเล่นกับไอ้บาดังครับไม่ใช่ไม่อยากเล่นกับกูซิออน ไม่อยากเล่นกับบาดังครับกลัวครับมัน damage มันไอ้นี่ครับมันต่อยสวนมานี่หน้าพังเอาดื้อๆเลยนะ เห็นป่าวว่าไม่มีใครค่อยอยากเล่นกับบาดังเท่าไหร่แหยงครับโดนเข้าไปแล้วไม่คุ้มครับ
An ally has been slain.
เคลียร์คลิปสักรอบหนึ่งก่อนเดี๋ยวค่อยไป หลบ อ้าวเรียบร้อย <laughs> ปิดไฟฟันนีไอ้นี่เฉยเลย แต่ว่าเราก็ได้ assist นะครับ บาดังนี่เอาไงกับมันดีวะ ฮะเอาไงกับบาดังดีวะ <laughs> ถามจริงจากใจ เราไม่ค่อยไปกล้าแหย่มกับพี่บาดังเขาเท่าไหร่ สวยแล้วสวยแล้วไม่เล่า <laughs> โอ้ย จังหวะกระโดดพร้อมกันพอดี ถอยเถอะถอยเถอะพ่อหนุ่มไม่ไหวนะตีนเพียบเลยพ่อหนุ่ม อยากไปเหมือนกันนะเนี่ย แต่ mission ตรงนี้ก็มีอยู่ <laughs> mission ตรงนี้ก็มีอยู่
An ally has slain the turtle. Has been slain. You have slain an
แรมเบอร์
Our turret has been destroyed.
เฮ้ยกูซิออนนี่กูซิออนกูซิออนมันมาอีกแล้วกูซิออน โอ้ไม่ทันรอบนี้ หลบหลบหลบทางไหนหลบทางไหนหลบทางไหนได้บ้างหลบทางไหนได้บ้าง หลบทางไหนได้บ้าง <laughs> ว่าแล้วอุตส่าห์จะไม่เล่นกับบาดัง ห้าวไงห้าว ห้าวแล้วไงเรา นอนดิ โอ้น้ำตาจะไหล ความห้าวเป็นเหตุสังเกตได้
Initiate retreat.
ไลลานี่แบบว่าอยู่อย่างลำบากอ่ะ คูฟ้าเขาก็ไม่สนใจนะเจอกูซิออนไล่ด้วย ด้านล่างครับกูซิออนครับเราต้องเก็บมาแล้ว
Slain.
คือพี่อะไปรอจังหวะแล้วมันรอจังหวะไม่ได้ครับพอรู้แล้วครับว่ามันรอจังหวะไม่ได้เลยครับ คือถ้าหินผ่าแล้วหรืออะไรแล้วเนี่ยต้องใช้ skill เลยครับไม่งั้นมันไม่ทันครับ ส่วนไอ้บาดังเนี่ย <laughs> อย่าไปยุ่งกับมันก็ดีนะครับไม่ไหวครับ มันไอ้นี่เกินไปครับ พี่ไปตีตัวนี้ก่อนเอา stack ก่อนนะ1 2 3 4อยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ ไม่ตายอีกอ่ะฟันนี้เข้าไปเก็บทีวะ <laughs> ก็อยากฆ่าให้มันตายอยู่นะมันไม่ตายอ่ะ อ้าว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 เฮ้ยอย่าทำกับเขาอย่างนี้ตัวเอง <laughs> โอ้โหมีคนรับหมัดแตะ <laughs> มีคนรับมือรับตีนแทนไปแล้ว มันนี่นี่ครับอะไรอะไรฟังโก้
Slain an enemy.
<laughs> โอ้ยน้ำตาจะไหล
Shut down. Your team destroyed a turret.
กูซิออนอีกแล้วกูซิออนอีกแล้ว กูซิออนโดนคูฟ้าไล่แล้วไอ้อย่านะเว้ย <laughs> อย่านะเว้ยข้าเห็นนะเว้ย เจ้าคิดจะทำอะไรเจ้าฮายา
Killing spree. An ally has slain
flicker หนี <laughs> มีเหยื่อมีเหยื่อมีเหยื่อรับตีนแทนใบ โชคดีครับ เรารู้ว่านายทำได้ <laughs> ของเรา <laughs> นายห้ามมายุ่ง นี่เราเป็น Helcurt จอมชั่วชั่วร้ายเนี่ยปล่อยให้เพื่อนตาย <laughs> เฮ้ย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  <laughs> นี่ไงนี่ไงนี่ไง อ้าวอ้าวจึกดิจึกดิ ไม่ทันว่ะ
You destroyed a turret.
พี่เห็น โอ้โห คูฟ้าจะเอาคูฟ้าจะเอาอ่ะใจมันไปแล้วอ่ะ <laughs> มันไม่เห็นตัวดิต้องแบบว่าเห็นตัวแล้วแบบ นี่ไงกระซวกไปหนึ่งกระซวกไปแล้ว <laughs> หนึ่งกระซวกแล้วต้องจากไป
Kill.
อุ้ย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 บาดังทำไมทำกันแบบนี้โอ้ใจแตกเลย
Ally has
โอ้เกือบล่วง โอ้ โอ้ตกใจเลย โอ้เข้าไปหน่อยเดียวโดนสวนมาใจแตกเลย
Lord resurrecting soon.
พี่ย่องมาแถวนี้ก่อนพี่ว่าเดี๋ยวกูซิออนมาแน่เนี่ยกูซีมาแน่
Request backup. Your team destroyed a turret.
เรียบร้อยเรียบร้อยทั้งคนทั้งบัฟ <laughs> ทั้งคนทั้งบัฟฉันรอเธออยู่ตรงนี้ <laughs> เฮ้ยไลลาสไลเดอร์ไลลาใจะเย็นไว้ขอหน่อยไลลา ไลลาไม่ให้เลยอะ นี่ไงจ๊ะ
Monster kill.
หลบก่อน <laughs> หลบก่อนฆ่าได้แล้วต้องหนี โอ้โห หัวแตก <laughs> ยูโดลา ฉันจะสาบแก
Your team destroyed a turret.
น้ำตาจะไหลอุตส่าห์แบบฆ่าสวยๆโยกมา <laughs> โอ้โหโดนจนได้อีก780ครับเราจะได้เคียวม่วงครับเราจะได้เห็น speed เวลาแบบว่าตี 3-4 ทีแล้วโยกแล้วพุ่งไป ถ้าเอาจริงเกมนี้ที่น่าสงสารสุดน่าจะเป็นกูซิออนน่ะ แกโดนเจ็บๆทุกดอกเลย ดูวิ่งไวมากเลยครับนี่ครับ Helcurt ถ้าออกแบบนี้ดูดิ ดูความเร็วในการโกยเขาดิ ยังก็วิ่งอ่ะ ก็วิ่งนี่หว่า <laughs> เมื่อกี้ก็พูดว่าวิ่งนี่หว่าใช่ไหม ดูดิ การตีด้วยนะครับไม่ใช่แค่การเดินอย่างเดียวนะครับนี่ครับเสียงสายลมอันเดียวรู้เรื่องครับ และอันนี้อันที่พี่บอกนะครับเมื่อครบนะครับมันจะไอ้นี่ พี่จะเข้าไปเอาไข่ในป้อมดิ โอ้โหย
An enemy has
บาดังต่อยสวนน่ะ <laughs> โอ้ น้องไลลานี่สาด skill เข้าไปให้นะได้มา1 kill อะไรอะไรอะไรอย่านะเว้ย ฉันจะปกป้องเธอเองแม่สาวน้อย ไม่มีใครมาเลย พี่กลัวยูโดราเนี่ยไม่ได้กลัวอะไรเลยยูโดราน่ารำคาญมากเลย นี่ไงอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
Ally has been slain.
ดันไปกลัว <laughs> ดันไปกลัวคือเมื่อกี้เอากลัวจริงนะ <laughs> กลัวอันติสวนกลับมา ไปแล้ว <laughs> อีเจนี่มัน วุ่นวายจริงๆ
Your team destroyed a turret.
<laughs> มัน flicker เลยอ่ะ โอ้ นี่แน่
Destroyed a
โอ้โหโดน
You have been slain.
<laughs> เรานี่ก็เปรี้ยวกับบาดังจริงนะ <laughs> เจ็บไม่จำ
An enemy has been slain.
<laughs> แต่บ้านเรียกเจ็บไม่จำ <laughs> รอเกิดนะครับ <laughs> คือถ้าเราไม่เปรี้ยวกับบาดังนะเราไม่ตายหรอกเราที่ชอบแบบ <laughs> โอ้หลายดอกแล้วเนี่ย รู้ว่าเขาต่อยสวนมามันจะเจ็บนะ
Mega kill!
โอ้เจ็บอะ
Ally has
เรียบร้อย
an enemy has been slain.
พี่ตีบัฟก่อน <laughs> ดูตีธรรมดาก็ได้นะครับ Helcurt เนี่ยไม่ต้องแบบ skill แบบเนี่ยเห็นป่ะ late เนี่ย skill เบากว่าด้วยนะดูดิ ตีที800อ่ะ เฮ้ยภารกิจพี่คือการฆ่าคนเว้ย <laughs> หลายทีแล้วมึงอ่ะ <laughs> หลายทีแล้วมึงอ่ะ <laughs> ให้ครูฟ้าล่อก่อนให้ครูฟ้าล่อก่อน <laughs> ดูเลยลาไม่กวนตีน เรียบร้อยไปเลยครับ
An enemy.
<laughs> เรียบร้อยไปเลยครับ <laughs> บายบาย เล่นกับไลลาก่อน ไลลาไม่กวนตีน โอ้โหเรียบร้อย <laughs> ไม่น่า โอ้โหโดนยูดาราผ่าหายเลย <laughs> ไม่น่าหิวเลย <laughs> ฟังโก้มันไม่ตายอยู่แล้วครับดอกเดียวอ่ะ <laughs> โอ้โหน้ำตาจะไหล ดูไลลาไปกวนตีนเขาอีกแล้ว <laughs> ไลลาไปกวนตีนเขาอีกแล้วโอ้คูฟ้าเข้าไปป่วนอย่างเจ็บอ่ะดูดิ แล้วไลลาที่ยืนอย่างห้าวเอาทามัสโอ้ทามัสไม่ตายครับ แต่ว่าต่อยไม่โดนเต็มๆด้วยครับ เรียบร้อยครับมินเนี่ยนตีป้อมครับมินเนี่ยน MVP ครับ
Victory!
Victory นะครับ บอกแล้วว่าอย่าห้าวกับบาดังนะครับห้าวกับตัวไหนก็ได้เลยครับ <laughs> ยกเว้นบาดังครับพี่บาดังก็ต่อยแตกหมดทุกตัวครับ ก็ มันก็สนุกแหละถ้าเกิดมีคนช่วยทำจังหวะหรือเข้าใจในคำว่า Helcurt อย่างเกมนี้เนี่ยมันก็ยังมีแฟนนีนะที่เขาเลือกแฟนนีมาก็ต่างคนต่างไอ้นี่นะครับเห็นป่ะ คือ buff ก็ต้องแบ่งเขาอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเราก็ หาที่ฟาร์มไล่ฆ่าของเราไปเรื่อยเปื่อยนะแล้วจังหวะว่ากูซิออนฝั่งตรงข้ามเขาก็ไม่เกิดนะดูเลยกูซิออนโดนไป 0-5 นะครับ ก็โอเคครับจบคลิปนี้นี่แล้วกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายไปแล้ว